ยวเนี่ย ครับขออนุญาตเจ้าที่เทศบาลนครครับเอาเต็นท์ไปให้จุดปล่อยด้วยครับเอาเต็นท์ไปให้จุดปล่อยด้วยครับ
ออกมาแล้วจ้า
ขาบอกแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับในประเภท40 ใบผายเปิดกันเปิดกล่องเหลือเก่งด้วยประเภท40 ใบผายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะเป็นใครที่ไม่ได้นอกจากสิงห์ลายจากเมืองปทุมธานีในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งโน้นเปิดด้วยภายแรงจะแซงหนีได้ไม่ได้ในเมื่อพรวิจิตรสิงห์สวัยนาวาเหลือดังเรือที่จากวัดทับม่วงจังหวัดพิษณุโลกร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนี้ไล่บทไล่มีไล่ขยี้ไล่ขยี้กอดมาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่จะแซงได้หรือไม่ได้สิงห์สวัยนาวาบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเจอใครไม่เจอเจอจากทนายโชคชัยอ่างแก้วสิงห์ปทุมจากปทุมธานีเรือเจ้าที่เจ้าทางบอกต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างต่างคนต่างฟันดูว่าสิงห์สวัยจะกอดคอแสงได้หรือไม่ได้
เอาละจ้าสิงห์สวัยนาวาบอกว่าสิงห์ปทุมฉันไม่กลัวแน่นอนเพราะชื่อท่านบอกนั้นชื่อสั้นๆนะชื่อสั้นๆฟ้าจริงหรือไม่สิงห์สวัยเอ้ย
โกดแล้วสิงห์สวัยนาวาถัดไปหน่อยแต่ว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมว่ายังไงสิงห์สวัยตีไปสวัยตีไปเข้าเส้นชัย
นี่ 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 เอ้ย เอา
ขอบคุณครับนักกีฬาสองทีมขอบคุณครับ
ครับ กรรมการผู้ตอบ
ทันหรือไม่ทัน
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
โอ้ บอกด้วย ว่า 400 เมตรนะ
For this round, the winner is พรพิชิตสิงห์สวัยนาวา而这一轮的获胜者是พรพิชิตสิงห์สวัยนาวา的。
จ๊ะ
เจ้าต่อ
ครับคู่ต่อไป
คู่แร กนี่ ภาษาจีนนะ
แล้วคู่ต่อไปอ่ะ
คู่ต่อไปภาษาอังกฤษ
โอเค
แล้ว
ครับคู่ต่อไปครับ
คู่ที่สามนี่ จะภาษาอินเดีย
โอ้
มันจะวนไปเงี้ย
เออ